ยุ้ย เฮ้ย อืม อะไรล่ะลูก อืม อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม ไม่มีเหงือก ไม่มีฟัน อืม อ่า ลองเลยลูก อืม ขู่เหรอลูก เฮ้ย
ไฟไม่เท่นะ อะไรมาเจ็บข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลูก
ถูกตะไคร้ก็ขึ้นเดี๋ยวลูก
อ๋อ
พี่เอ้ไปให้เขานะ
ไปถ่ายคืน
เข้ามาให้คืน
วันไหนฮะ
ตอนที่มาน่ะ
อ๋อเหรอครับ
เอ้ยนายเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวดึกดื้อ เดี๋ยวอยู่ตะพ่อตะแม่ก่อนลูกยาย
เฮ้ยลูก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย